เขาบ่ให้บ่
เอาบ่ให้เล็กเล็กงาบ่ได้เบ้ย
มีหยังแท้เลยยังหาหยาอยู่
แถวบ่ เอามาพี่ได้ไปซ้อนคนนี้คนนี้ใจแน่นี่มันดำเหมือนนี้นะ
ตั้งลงตั้งลงตัวลูกเท้าโยกไป
เอามาพี่ มันกลับมาเป็นเรื่องของซอยเป็นนี้หรอ กันโหกันมากก็ซอยเดี๋ยวมันจะลงมาอยู่กันดู ไหนแม่กล่องโอ้ยไม่ใช่มด
แมงป่อง แล้วจะได้จะบูจักแค่เลยนะ
เดี๋ยวมาทางนี้เด้อตำมะฮุ่งเด้อ
ตำหงอยู่เลยเราตำหง
ครับ ปูยับไปทางหลังสะปูหันแหละทางพีมันตำมะฮุ่งแล้วสุเจ้าสีแซบหอยสุเจ้าเด้อมานังนะ
ไม่เคยจะแลกกันนะ
แม่นอาลี
แลกได้
คือทางเยอะทางเยิงอันนี้นะ
แม่นอาลีมัน แสดงว่า มันฉุนดี
แถวเยอะขนาดเลย
เจ้าไก่
เจ้าอย่าไปต้องไปอวดเขาใกล้นะโจ๊กผู้ชายเฮ็ดมานะ
ปะไก่นะจะไปใกล้
เอ็ดโลดเอ็ดโลดเอ็ดโลด
ขับจะไปดูหาให้เจ้าโจ๊กเจ้าโจ๊กเจ้าก็ไปโลด
เอ็ดโลด
ผู้ชายก็ไม่ให้นั้น
งานอย่างนี้ปล่อยเขา
ใส่กับเฮ็ดตลอด
ไม่ระบอกเอามาย่า
ปีนี้นะแป้นแป้นเด้อพี่น้อง ก็มาหาอัน หาหน่อไม้ก็สำบายเด้อปีนี้นะ ก็มาหาหน่อไม้ก็สำบาย
อ้าวถือสารมาผอมเหรอ
ป้ากำลังสิถามหา
เดี๋ยวโน่จะถือสารมาแต่เฮิรนผู้
ถูกต้อง
คนจะความก็มาน้ำหนัง
เพลงก็ร้องเพลงมาอีก
อันนี้มันหัวจะขวบอยู่เดี๋ยวนี้นะ
มาเพิ่มมูเน่
ไม่ได้บอกเนี่ย
มูยังบ่ได้ตำ
ว่าแช็คเกอร์เขา
ก็เต็งเพื่อไว้แล้วบ่
ฉลาดแต่มันฉลาดมันหูเลยเด้อ
มื้อนี้นะไปควักได้เด้อ มาพี่
ลูก
ควักได้เด้อมื้อนี้นะ
นะ
เออเมื่อแล้วจะไป
กลางว่าน
เมิดบ่
เฮ้ยมึง
ยังบ่ได้ตำละว่าผืนสุดท้ายนี่นะ ผืนที่จะควักได้นี่พ่ออยู่บ่
ยังอีกสามพื้นที่พื้น
บ่
มาเฮ็ดหยัง
ยกก็คนแล้วว่านางอยู่นี่นะ
เออ ว่าหมาเหรอว่า ว่าโพดหลาย
พักกระโดนพักกระโดน
โน่
เว้า
เจ้า